โพสต์ผมได้จากน้องเจี๊ยบ upline ผมโพสต์ลงไปเลยปุ๊บมีคนสั่งมาตุ้ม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 สั่งมา10 กว่าลังนะครับสั่งมา10 กว่าลังโอ้โหคนสมัครใหม่ๆคนสั่ง10 กว่าลังตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลย เทอร์โบเทอร์โบผมโพสต์ประมาณ5 โมงเย็น1 ทุ่มผมโดนเตะออกแต่ละกลุ่มเตะออกเจ้าของร้านมีมาขายแข่งกับผมขายแข่งกันแล้วเตะผมออกมาเลยแต่ผมได้คนมาแล้วผมไม่กลัวแล้วนะครับ ปรบมือให้ upline ผมครับ Crown Diamond นุชนาถนวลไหมครับ ครับ ที่ตอนนี้ผู้หญิงลุกขึ้นให้ผู้ชายแล้วเหรอ นะครับ เอาน้ำไหมนะครับเสร็จแล้วผมเนี่ยนะพอสมัครผมสมัครวันที่25 กุม25 กันยา 61 2561ตื่นเต้นนอนไม่หลับตื่นเต้นตื่นเต้นถ้าตื่นเต้นเหมือนผมนี่เป็นข่าวเลย